จรหาผู้นอนไม่ดูแลจะกลับไปบอกพ่อแม่เพื่อให้แกได้รับรู้ ลูกมีพัญญาจะเป็นชนะผู้น่าดูจะได้เป็นยาเป็นปู่เพื่อนอีหนูมาชาวนา ข้าผู้รักข้าอย่าหลงหัวใจเสียหนุ่มที่อยู่ไกลหัวใจมันกลุ้มรอรุ่งตั้งเดือนเมษา น้ำตาใกล้หมดจะให้พี่อดอะไรหาไม่นานพี่ก็ กลับมามาสาวนาชีวาวิไล โอกาสมาขอภาษาเทศกาลไม่คอยไปก่อนไม่นานจะกลับบ้านรวมไกล ที่คนมาก่อนไม่เคยคิดหลอกคำไรเพราะพี่รักและปังใจแม่สาวผันไทยอายุทยา ข้าผู้รักข้าอย่าหลงมาใจ เสียหนุ่มพี่ไกลหัวใจมันกลมรอรุ่งแต่เดือนเมษา น้ำตาใกล้หมดจะให้พี่อดอะไรหาไม่นานพี่ก็ กลับมาอามาสาวนาชีวาวิไล โอกาสหน้าขอภาษาเทศกาลไม่คอยไว้ก่อนไม่นานจะกลับบ้านรุงไกล ที่คนมาก็ไม่เคยคิดหรอกทำไรเพราะพี่รักและปังใจ แม่สาวผันไทยอายุทยา ส่งต่อจังหวะรำวงกันครับ อยู่กับไอ้หนุ่มกลองเชียร์ จ้า อยู่กับคุณโอเล่ซัสกินครับสวัสดีค่ะ ไอ้หนุ่มของเชียร์ลูกเมียแล้วก็ยังไม่มีมีแฟนสักทีชาตินี้คงมีไม่ได้ พบสาวรำวงอชมยงอน้องช่างถูกใจ เขามีแฟนใหม่มาคล้องมาลัยทุกที ไอ้หนุ่มรำวงต้องมารักษานางรำคนไหนต้องเชื่อกันทำจะทำยังไงกันเนี่ยรำที่ติดกันเรานั้นอธิใจไม่ดี น้องนางแฟนพี่จูจีอยู่กับคู่รัก รำกลับไปรำกลับไป ความเสียกำลังเสียใจ ทนอยู่ไม่ไหวหัวใจหลงรักนางรำไอ้หนุ่มซื้อบัตรมามาโค้งเอาน้องคงประจำรำกันตั้งแต่หัวค่ำจนสามยามล่วงเลยไป พ่อแม่เอวกลมหน้ากลมแล้วเป็นพ่อผูกโบ โยกย้ายใส่เธอโอ้โหเองมาเป็นบ้า เห็นน้องรำวงเอวองแกว่งไกวไปมา จนคอยลอย น้ำตาไอ้หนุ่มกองเชียร์ คนไหนนะ ที่หนุ่มกองเชียร์ลูกเมียแล้วก็ยังไม่มี มีแฟนสักทีชาตินี้คงมีไม่ได้ พบสาวรำวงมาชมยงอน้องช่างถูกใจ ถ้ามีแฟนใหม่มาคล้องมาลายทุกที ไอ้หนุ่มรำวงต้องมารักสาวนางรำ กองเชียร์จะทำจะทำยังไงกันเนี่ยรำเช็คติดกันเรานั้นจิตใจไม่ดี น้องนาแฟนพี่สูสีอยู่กับคู่รำรำเข้าไปรำเข้าไป กองเชียร์กำลังเสียใจ ทนอยู่ไม่ไหวหัวใจหลงรักนางรำไอ้หนุ่มเสือบักเมามาคล้องเมาน้องควงประจำรำกันตั้งแต่หัวค่ำจนแสงยามล่วงเลยไป แม่เอวกลมหน้าคมและเป็นผมผูกโบ โยกได้สายโชว์โอ้โหเชงว่าเป็นมา เห็นน้องรำวงเอวองแหว่งไกวไปมา ชวนชอยลอยหน้าควันตาไอ้หนุ่มกองเชียร์
สนุกกันต่อเลยครับมาโยกสาวชากันต่อสลับหนมจากเต้า เต้าไหน
เยอะ สงสัยพี่มันขี้สงสัยมันน้องอยู่ไกลมาถึงหมวกเหล็ก กินอะไรถึงได้สวยสมใจ มองอะไรก็ไม่ใช่เล็กเล็กมองน้องผ่านเหมือนทอดขนมเค้ก
อีตอนเด็กๆน้องกินนมจากเต้า
เยอะ สงสัยน้องทำไมตาหวานแล้วเปียกปานแล้วน้ำพึ่งเดินห้า มองที่ไรแล้วน่าใจทุกที ใจคนดีแล้วมันมีไฟคว้า ตอนเด็กๆคงกินกล้วยน้ำว้า
เปล่าหรอกจ้ะน้องกินนมจากเต้า
กินแต่นมแล้วมั้ง สาวสาวในดงคอนกรีตผิวสีสีระวังดูกว่าสาวอยากน้ำปลาปลากลอยๆกินเลยได้และกุ้งปูเก่าๆและคิวต่อเมื่อละไก่ห่อใบเตย และสงสัยไม่เคยได้กินนมจากเต้า สงสัยเมียที่บ้านทำไมไม่สวยดูยิ่งโซมเสียจริงอะพับผ้า และโตมแตงเมื่อละน้ำเต้าลูกโต และพุงลาเมื่อละน้ำแก้วหน้ามา คนรวยมาเขาเรียกแม่ปากปลาลา
บอกเมียสิว่าให้กินนมจากเต้า
สาวสาวในดงของกลีผิวสีจีนละมองดูของเจ้าอย่างน้ำตาตาก่อยก่อยกินแล้วตาให้แล้วคนปูเก่าๆเกี่ยวต่อเมื่อละไม่ออกไปแต่ และสงสัยไม่เคยกินนมผสมเหล้า เยอะ
กินแล้วเมาตาเหลือกเลย
สงสัยเมียที่บ้านทำไมไม่สวยดูยิ่งโสมเจจริงอะพับผ้า แล้วตองแตงเมื่อละน้ำเต้าลูกตา แล้วพุงลาเมื่อละน้ำแก้วหน้ามา คนรวยมาเขาเรียกแม่ปากปลาลา
บอกเมียสิว่าให้กินนมจากเต้า
รู้สึกจะเบื่อนมซะละ เยอะ อ่าเราไปกันต่อมาเอาทำบุญร่วมชาติเอา
ชาติก่อนเราเพียงผู้เคียงลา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  แต่เราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมกัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันและชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญและต่อทุนไม่ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่ต้องลาก่อนหน้าน้องจากคนดี ก่อนละน้องจ้า น้องจ้าต้องได้ปลานี้ ขอ สักทีละเถอะคนดีก่อนที่พี่จะจากไกล อภีจากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนละโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร จากนี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางหอ ขอลางามงอไม่อาวรณ์ไม่ สองพี่อ่อนใจ ที่บวชเป็นพระจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า หากลงเยาใส่แล้วพี่ก็เอาไว้ท้อ จากนี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางหอ ขอลางามอไม่อาวรไม่รักษา พี่อ่อนใจ ขอบพระคุณครับนะฮะเดี๋ยวให้ลงไปซื้อบัตรซื้อตั๋วรอไว้ก่อนจะได้มาต่อไปกันด้วยนะครับผมก็สามารถเข้าไปร่วมปิดทองทำบุญได้เรื่อยๆเลยนะครับผมมาห้าคืนก็ทำบุญห้าคืนได้เลยนะครับผมสามารถส่งสร้างสามบารมีกันไว้ได้นะครับผมเพราะว่าจะได้มีกินมีใช้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะฮะแล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่ก็มาร่วมทำบุญกันใหม่ได้นะครับผมนี้ก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจากหลากหลายที่เลยนำของอร่อยๆมาจำหน่ายจ่ายแจกกันอยู่นะครับผมทั้งอาหารคาวหวานเครื่องลงเครื่องดื่มกันมากมายเลยเมื่อสักครู่นี้ตอนช่วงหัวค่ำไปทานมาแล้วตรงนี้ร้านเจ๊ตุ้ยตรงนี้นะครับเอ่อลูกชิ้นปลายำก็ได้น้ำจิ้มก็แซ่บสามารถไปทานกันได้นี่อยู่ตรงตรงนี้ตรงเต็นท์สีแดงตรงนี้นะฮะเอ่ออยู่ตรงสไลเดอร์นี่อร่อยมากรับประกันโดยหัวนักร้อง หัวไอ้หมอ <laughs> นะครับ
ว่าเชื่อ
นำงานดีๆมาฝากกันด้วยอ่า
งานด้วยกันนะครับผมเกี่ยวกับงานประจำปีของวัดธรรมรังสีนะครับตำบลหนองพับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีของเรานะครับผมในวันที่
จ้า
สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนานะครับสองห้าหกเก้านี่เองนะครับมีมหรสพมากมายตลอดงานเลยนะครับรำวงกีฬาโบราณและก็ไทยทรงดำนะครับ
จ้า ครับ
ค่ำคืนแรกนะครับผม สิบเอ็ด มีนานะครับพบรำวงคืนละสี่คณะสี่เวที
อาจารย์จ้า
ใช่นะครับค่ำคืนแรกนะครับอยู่กับน้องโบนภาพรนะครับ
ครับผม
เพชรโสภาดาวใจนะครับรุ่งนภาเพชรปิดท้ายด้วยพรพรหมบางเพชรนะครับผมหน้าที่ของอ่า
ครับ สายรักชูดวง
ใช่แล้วนะครับสิบสองมีนานะครับอยู่กับเพชรโสภานะครับรุ่งนภาเพชรเพลินพิศวงศ์สวรรค์นะครับแล้วก็น้องโบนภาพรเพียที่เราจัสมินแบนด์
ถูกต้องจ้า
นะครับค่ำคืนที่สองนะครับสิบสามมีนานะครับอยู่กับรุ่งนภาเพชรนะครับน้องโบนภาพรเพชรโสภานะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยทีมงานของเพชรน้องใหม่นะครับ
อยู่กับพวกเราแจสมินแบนด์นะครับผมในวันที่
จัสมินแบนด์หนึ่งคืน สิบเอ็ดถึงสิบสามมีนานะครับที่วัดธรรมรังสี
นะครับผมณ วัดธรรมรังสีนะครับผมกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจองร้านค้าวันที่
สามมีนาสามโมงเช้าเป็นต้นไป
ถูกต้องแล้วนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมพี่น้องทุกท่านนะฮะฮูบอบักเสียงมันตายแล้ว
อะ
รอบนี้รอบนี้เป็นรอบของบัตรธรรมดากันด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้นะฮะมีบัตรมีตั๋วกราบเรียนเชิญได้เลยนะฮะรอบนี้ตั้งต้นในจังหวะรำเซิร์งในงานเพลงรำเต้ยครับ โอ้ยโอ้ยเนาะบักเสียงมันตายแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า ขยันเล่นด้วยนี้ ใช่ สวยก็จริงนะสาวหอก็จริงนะน้องแม้มีทองเราจะให้เจ้าแต่ง คันละมาถึงยามแรงเราจะพาน้องแต่งตัวเดิน ลาแล้วก็จริงนะน้องไม่ป้องแล้วก็ว่างามสมคิ้วต่อแล้วของแก้มก็กลมห่างตาไม่คมมันจะบาดใจชาย อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนแม้ยามนอนบ่มีไผกอดสองแขนของอาสิสอนกอดไปละยายไผมาต่อ หอมลายเสียงแก้นางหอมต่างว่าสาวเอิญอยากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินละแสนเงินหมื่นแล้วก็บอได้ตื่นตามอง เราของมาธรรมดาด้วยแล้วกันนะฮะ มีบัตรมีตั๋วนะครับผมส่งให้คณะกรรมการด้านหน้าตรงบันไดได้เลยนะจ๊ะ สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองนะจะให้เจ้าแต่ง คันละมาถึงยามแรงเราจะพาน้องแต่งตัวเดินและแล้วก็จริงนะน้องไฟป้องแล้วก็ว่างามสมคิ้วต่อแล้วของแถมก็กลมห่างตาไม่คมมันจะบาใจชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนแม้ยามนอนบ่มีไฟกอดสองแขนของอาสิสอนกอดไปละยายไผ่มาต่อหอมลายสิแม่นแก้นนา หอมตาว่าสาวเอิญอยากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นแล้วก็มาได้ตื่นตามอง
อ่าเราไปกันต่ออ้าวสวยเหมือนเดิมเนาะ เยอะ นานๆเจอกันสวยละวันเอาเลย มองไม่เบื่อยิ้มละเลือเหมือนเดิม ดวงตาคมวาวความสวยสาวมาเติม สวยเหมือนเดิมครั้งแรกเริ่มพบกัน พอเจอยืนสืบเนิกว่าลืมพี่แล้ว ยินเสียงเศร้าเธอน่าแล้วใช่ฝัน เลืองละลวยเธอยิ้มสวยละวัน เห็นลายฟันสวยเหมือนจันทร์คือเพน มองไปเฝ้าแต่มองจ้องตั้งแต่แรกเห็น สวยอะไรอย่างนี้มีหรือจะผู้เล่น งามผุดของพิพันธ์รำลาวันไม่เว้นของเมื่อจันทร์เพ็ญลอยเด่นกลางน้ำ เจอกันจางจางสวยก็ยังไม่หาย มองไม่นายเหลือบจะหมายเพียงเขา ส่งโซภาญาติในตาคมวาวรู้ไม่เล่าคุณใจสาวเหมือน เดิม ใช่ นานๆเจอกันสวยละวันเอาเลย มองไม่เบื่อยิ้มละเลือเหมือนเดิม ดวงตาคมวาวความสวยสาวมาเติม สวยเหมือนเดิมครั้งแรกเริ่มพบกัน พอเจอยืนเจอเจอว่าลืมพี่แล้วยินเสียงเธอเธอน่าแล้วใช่ฝัน เลิงละลวยเธอยิ้มสวยละวัน ฉันลายฟันสวยเหมือนกันคือเพชร มองไปเฝ้าแต่มองจ้องตั้งแต่แรกเห็น สวยอะไรอย่างนี้มีหรือจักผู้เล่น งามผุดผ่องผิวพรรณลำลาวันไม่เว้นของเมื่อละจันทร์เพ็ญลอยเด่นกลางน้ำ เจอกันจางจางสวยก็ยังไม่หาย มองไม่นายเหลือบจะมาเพียงเขา ทรงโสภาญาติในตาคมวาว ดูไม่เล่าคุณสวยสาวเหมือน เดิม เอาละไปกันต่อที่จังหวัดสามจ้าสาวอีสานรอรัก
เหมือนเราแลกเปลี่ยนกันเอาแบงค์ใส่ถุงเอาเหรียญมาตาบาท
เชอะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาวไม่อ่อนใจแต่น้าอ่อนปากแห้งยามมาแลงปันมาจะมีชายใดละภายเดต้องการจะมีชายใดละภายเดต้องการไม่ป้องน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทางนาคำแรงมา